ขากลับ ภูบันไดนะครับ ยังอยู่ตรง หน้าผานะครับอยู่ริมผาเลยนะฮะ นี่นะสุดผาตรงนี้ นี่ต้องระวังหน่อยนะครับ แม้ว่ามันเป็นหน้าหนาวไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับว่า จะเลาะผาไปนี้ก็ลำบากนะครับก็ เข้าแนวป่า นะฮะ เข้าแนวป่ากันหน่อย จะตามเพื่อนไปนะครับ พี่อุ๋ยกับโต้งเดินอยู่ข้างหน้านะครับผมคนที่3พี่ออส กับ ผู้นำทางอีกท่านหนึ่งสุดท้ายครับผม
นี่จำได้แล้ว ประชดเดินเข่าแม่งเลย
ตรงนี้ต้องมุดหน่อยนะครับ โอเค <laughs> เฮ้ยขนาดค้านเลย <laughs> ต้องก้มให้ต่ำอีกครับ โอ เค ออกมาริมผาอีกแล้วไปต่อแล้วครับ วางตุ้ม นี่
โอ้ยหนาไม่หว่า